สวัสดีครับ พบกับช่อง เอเชียโฟน นะครับผมวันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการนะครับใช้งานของ otg นะครับ แบบนี้นะครับหน้าตานะครับผม otg ตัวนี้นะครับผม สำหรับ เครื่องของ oppo นะครับ oppo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผม เสียบที่ตูดชาร์จเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผม ตัวนี้เป็นเมาส์นะครับ สามารถเสียบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม ตัว otg นะครับ สามารถเสียบเมาส์ไปได้นะครับ แล้วก็ปรินเตอร์นะครับ สามารถทำได้นะครับ สำหรับนะครับท่านไหนนะครับที่ทัชสกรีนเสียนะครับ ทัชไม่ได้ไม่ไปนะครับ สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับผม otg นะครับ ราคาก็หลักสิบหลักร้อยนะครับ มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ตัวนี้เสียบไปแล้วนะครับผมเมาส์ยังไม่ทำงานนะครับ ไฟยังไม่ออกนะครับ ต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ มาเริ่มเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ หมายเลขบิลนะครับผม ตัวนี้กดย้ำๆนะครับ ห้าหก ครั้งนะครับ กดไปเลยนะครับ ย้ำๆๆไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมกดไปแล้วนะครับผม คือจะขึ้นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โหมดพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ต่อไปนะครับผม กดออกไปก่อนนะครับ กดออกไปก่อน แล้วก็ไปที่ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผม รูปฟันเฟืองนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เลื่อนขึ้นนะครับ เห็นไหมครับผม การเชื่อมต่อ otg นะครับ เพื่อนๆ เปิดเลยนะครับ ตัวนี้เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมาส์นะครับ ถ้าหากใช้ได้นะครับ ไฟจะเข้านะครับ เมาส์จะเชื่อมต่อนะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองเลื่อนเมาส์ดูนะครับ แบบนี้นะครับ เข้าแล้วนะครับผม ลองเลื่อนดูนะครับ กดเมาส์นะครับ ถ้าหากกดทางด้านซ้ายมือนะครับ คือ คือกดเข้านะครับผม ถ้ากดขวามือคือกดออกนะครับ ออกเมนูนะครับ ออก ออกอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ลองเลื่อนดูนะครับ เพื่อนๆ กดได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดดูนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ก็ง่ายนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ การตั้งค่าอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับผม ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอนะครับ วิธีการใช้งานของ otg สำหรับเครื่อง oppo นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ